ม้าหมุนสวนสนุก จะเริ่มจากใช้ฟิวเจอร์บอร์ดความหนา ห้า มิลลิเมตรตัดตามแบบจำนวน สอง ชุด จากนั้นก็จะติดฟิวเจอร์บอร์ดเข้าด้วยกันเป็นรูปกากบาท โดยจะต้องทำให้รูของฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองและสีชมพูตรงกัน เป็นรูปกากบาท สอง ชุด โดยชุดหนึ่งจะมีก้านลูกโป่งเสียบอยู่ตรงกลางตามรูป ในส่วนของแท่นหมุนจะใช้แผ่น ซี ดี โดยติดฟิวเจอร์บอร์ดขนาด ห้า มิลสี่เหลี่ยมจัตุรัสไว้ด้านหนึ่งของแผ่น ซี ดี จากนั้นก็จะใช้ไม้ซึ่งมีความยาว หก นิ้วเสียบเพื่อจะเป็นแกนหมุนของแผ่น ซี ดี ใช้ไม้ซึ่งมีความยาวประมาณ ห้า นิ้ว สี่ ชิ้น เสียบจากด้านล่างของกากบาทที่ไม่ได้เสียบก้านลูกโป่งไว้ขึ้นไปจนเกือบสุดทั้งสี่ด้านของกากบาท เสียบแกนของ ซี ดี เข้าไปยังก้านลูกโป่ง เสียบไม้ทั้งสี่คว่ำกากบาทด้านที่มีแกนลูกโป่งโดยมี ซี ดี เสียบอยู่ตรงกลางและเสียบไม้แต่ละชิ้นของกากบาทเข้าด้วยกันทั้งสี่ด้าน ขณะนี้ ซี ดี จะสามารถหมุนได้อิสระแล้ว ส่วนของต้นกำลังจะประกอบด้วยแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดกว้าง หนึ่ง นิ้ว ยาว แปด นิ้ว ด้านหนึ่งติดตั้งมอเตอร์ขนาดเล็กพร้อมใบพัด ส่วนอีกด้านหนึ่งจะติดรางถ่านสำหรับถ่านไฟฉาย สอง เอ หนึ่ง ก้อน ตรงกลางมีสวิตช์ปิดเปิด ต่อวงจรตามรูปจะสังเกตเห็นว่าจากตำแหน่งริมแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ติดรางถ่านห่างออกมา สาม นิ้ว จะเจาะรูเล็กๆไว้หนึ่งรูเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของแกนหมุนนี้ หลังจากต่อสายไฟในวงจรครบถ้วนจะต้องใช้เทปเพื่อปิดรอยต่อสายไฟและเก็บสายไฟให้เรียบร้อยเพื่อจะไม่เป็นอุปสรรคกับการหมุน หลังจากเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้ว ทดลองใส่ถ่านและเปิดสวิตช์ใบพัดจะต้องหมุนถูกต้อง เสียบแกนหมุนกับแกนกลางของ ซี ดี โดยจะต้องเสียบให้ไม้แกนกลางของ ซี ดี ลอยจากพื้นเพื่อไม่เป็นอุปสรรคกับการหมุน ทดลองเปิดสวิตช์เพื่อทดสอบการหมุน ถ้าแผ่น ซี ดี ไม่หมุนแสดงว่าแกนของ ซี ดี แตะพื้น สุดท้ายจะสามารถใช้กระดาษตัดเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือสามารถใช้ตุ๊กตาสัตว์โดยติดกาวไว้ด้านล่าง ติดเรียงกัน สี่ถึงหก ตัว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับของเล่นชิ้นนี้ครับ